สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งใน podcast 5 ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย วันนี้เดินทางมาถึง EP 4 ห้องครัวแล้วนะครับ
เย่ห้องครัว ใครสายกินแบบเราอย่ามือน้อย <laughs> เอาจริงๆ ใครเปิด podcast ตอนกินข้าวอยู่ ส่งอีโมติคนช้อนส้อมหน่อย
<laughs> แต่รู้ไหมห้องนี้เนี่ยในหนังสือบอกว่าเป็นห้องฝึกนิสัยรู้จักพอที่ดีมากๆห้องหนึ่งแหละนะ
ใช่ หลายคนคิดว่าห้องครัวคือที่ทำอาหารกินข้าวแค่นั้น แต่จริงๆ มันเป็นเหมือนเวทีเล็กๆ ให้เราได้ฝึกใจตัวเองเลยนะ ว่าเราจะรู้จักประมาณ รู้จักเลือกสิ่งที่ดีให้ร่างกายแค่ไหน เราจะหยุดตรงไหน
เออ อย่างเราเนี่ยเคยไหมบางทีเจอขนมในตู้เย็น หิวหิวก็หยิบกินเพลินไปหน่อย สุดท้ายรู้ตัวอีกที เฮ้ย หมดทั้งถุง
โอ้ยประจำเลยแก แบบเปิดตู้เย็นแช่แช่ไปดูไปเรื่อยๆ ทั้งที่ไม่ได้หิว แต่อยากหยิบอะไรใส่ปากไปงั้น
แล้วในหนังสือบอกว่านิสัยแบบนี้แหละทำให้ใจเราฟุ้งซ่าน ไม่รู้จักท้อเพราะแทนที่เราจะกินเพื่ออยู่ กลายเป็นอยู่เพื่อกิน
ๆ ใช่ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องอาหารอย่างเดียวนะ ความไม่รู้จักพอมันลามไปถึงอย่างอื่นได้ด้วย ทั้งของใช้ เสื้อผ้าของสะสม หรือแม้แต่ความรู้สึกเช่น ความอยากได้อยากมีอยากเป็น
เออ จริง ๆ เนอะ เราเคยลองสังเกตตัวเองนะ เวลาอยากกินอะไรซ้ำๆหรืออยากหยิบขนมเรื่อยๆ มันไม่ได้หิวจริง ๆ หรอก แต่มันเหงา มันว่างหรือเครียด
อืม ใช่เลย เราก็เป็นเวลาเครียดๆชอบหยิบขนมมาเคี้ยว ทั้งที่ไม่รู้รสเลยนะ แต่พออิ่มเสร็จมันรู้สึกหนักๆ ไม่ได้สบายใจขึ้นเลย
นี่แหละ หนังสือเลยบอกว่าห้องครัวฝึกใจใฝ่กลางได้ เช่นเวลาเราเปิดตู้เย็นเจอของโปรด แต่ถ้ามื้อนั้นอิ่มแล้วลองหยุดตัวเอง แล้วบอกว่าไว้พรุ่งนี้เถอะ ใจมันจะสงบขึ้นเยอะ
จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องเล็ก ๆ นะ แต่ถ้าเราหัดฝึกบ่อยๆ ใจมันจะเริ่มรู้จักพอ และรู้จักควบคุมตัวเองได้เร็วขึ้น
แล้วการทำอาหารเองก็ช่วยเหมือนกันนะ เพราะเราจะรู้ว่าอะไรใส่เยอะไป อะไรควรพอเหมาะ อาหารก็สะอาดกว่า ประหยัดกว่า แล้วได้ฝึกนิสัยจัดสรรเวลาและวัตถุดิบด้วย
ใช่ อย่างเราชอบดูคลิปทำอาหารของญี่ปุ่นนะ เขาจะจัดวัตถุดิบเป็นเซตเล็ก ๆ พอดีพอดีไม่เหลือทิ้ง แล้วที่สำคัญคือจิตใจคนทำอะมันนิ่งมากๆเลยนะ
โอ้ใช่ บางคนทำไปพูดขอบคุณวัตถุดิบไปด้วยนะ แบบขอบคุณผัก ขอบคุณข้าว มันเป็นการฝึกใจให้เห็นคุณค่าในของที่มี
เออ นี่เคยทำแบบนั้นนะ ตอนที่ซื้อของมาทำกับข้าว แล้วรู้สึกว่าขอบคุณปลาขอบคุณผัก พอใจมันซาบซึ้งอะมากินง่ายขึ้นอร่อยขึ้นเฉย
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากแชร์คือ ก่อนกินอาหาร ลองตั้งสติสั้นๆว่า เรากินเพื่ออะไร เช่น เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง เพื่อทำความดี เพื่อฝึกใจ
โห จริงมากๆเลยนะ หลายครั้งที่กินเพราะเบื่อ กินเพราะเครียด ซึ่งมันไม่ควรเลยเนอะ
พอลองฝึกแบบนี้มันทำให้ มื้อนั้นรู้สึกดีนะ คือเหมือนกินแล้วมีเป้าหมาย ใจนิ่งขึ้น แล้วก็จะไม่หยิบขนมเพิ่ม เพราะรู้ว่าพอก่อน
จริง จริง ๆ แล้วในหนังสือยังเตือนอีกนะว่า นิสัยรู้จักพอในห้องครัว มันจะส่งผลต่อห้องอื่น ๆ ด้วยนะ เช่นห้องเสื้อผ้าก็จะไม่ซื้อซ้ำๆห้องทำงานก็จะไม่สะสมของรก
เออ ใช่ใช่เป็นโดมิโนเลย พอใจรู้จักพอ ใจก็สงบ ทุกอย่างก็อยากจัดให้เป็นระเบียบ
ๆถึงนี้ใครเข้าครัวหรือจะสั่งอะไรกิน ลองฝึกรู้จักพอดูนะ กินอิ่มแบบพอดีพอดี ไม่เผื่อเหลือ ไม่ตามใจปากจนเกินไป
ใจใสกายแข็งแรง ในหนังสือเน้นว่าสุขภาพดีเริ่มจากใส่ใจการกินอาหาร การเลือกอาหารสะอาด ถูกสุขลักษณะ และคิดบวกขณะทำอาหาร จะทำให้ใจใส ร่างกายแข็งแรง พร้อมทำความดี
แล้วพรุ่งนี้มาแชร์กันหน่อยว่าลองทำแล้วใจสงบขึ้นไหม มีใครห้ามใจไม่หยิบขนมได้ หรือกินพอดีพอดีแล้วรู้สึกเบาสบายขึ้นบ้าง
ถ้าใครมีสูตรทำอาหารง่ายๆ ใจใสๆ หรือสูตรฝึกใจตอนเข้าครัว มาแชร์กันที่ใต้โพสต์นี้เลยนะ
แล้วเหมือนเดิมฝากกดไลค์ กดติดตาม podcast นี้ด้วยนะ EP 5 ห้องทำงานกำลังจะมาต่อของดีเพียบเหมือนกัน
เจอกันใหม่ใน EP 5 ห้องทำงานนะครับ วันนี้ขอตัวไปจัดตู้เย็นก่อนแล้วครับ
เราไปเหมือนกันไปดูในครัวก่อนว่าขนมหมดถุงหรือยัง <laughs> สวัสดีค่ะ